ทุกคนคะ นี่คืออาหารมื้อสุดท้ายที่ชมกินระหว่างกักตัวที่ไต้หวัน อุ้ย Oh no ไม่แย่นะ combination ระหว่างสิ่งที่เราไม่ชอบกิน แตงกวากับมะเขือเทศอ่ะ ทำไมขมจังอะเวลาผ่านไปเร็วมากทุกคนแป๊บๆคือวันนี้วันที่ 11 แล้วก็มื้อเช้านี่คือมื้อสุดท้าย คลิปนี้เนี่ยชมจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตั้งแต่วันแรกที่มาถึงจนถึงวันนี้เรากินอะไรมาบ้างบอกเลยว่าทุกเมนูคาดไม่ถึงเพราะว่าอะไรอ้วนขึ้นดูดินี่คือวันที่ 10 อันนี้เป็นครัวซองนะคะเฮ้ยเป็นมื้อแรกที่มีครัวซองอ่ะเฮ้ยคิดว่าน่าจะเป็นชานมซานหมิงจือ Oh no จูจีคล้ายๆซับเวย์ นึกว่าจะเค็มเพราะว่าปกติแล้วแฮมเนี่ยจะรสชาติเค็มแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเค็มนะดีอะหรือเพิ่งแปรงฟัน ครัวซองไต้หวัน first time โห อันนี้อร่อยอะ มันไม่หวานเกินไปอะอุ้ยแดดออกจู่ๆก็แดดออกเลยจ้า น้ำเปล่าไปดูกันค่ะทุกคนว่า 10 วันที่ผ่านมากินอะไรบ้าง มื้อนี้มื้อแรกมาแล้วทุกคนคือหิวแบบหยุดร้องหยุดร้อง <laughs> คือมันหิวแม่คือมากักตัวเขาจะมีตารางเวลาในการเสิร์ฟอาหารแล้วก็ตารางเวลาในการสั่งแบบออเดอร์อาหารจากข้างนอกได้ด้งหมูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีไข่ที่เหมือนไข่พะโล้แล้วก็มีอันนี้เหมือนหอยจ้อ อุ้ยน้ำเต้าหู้แน่เลยเดานะ น้ำเต้าหู้จริงด้วยหวานนะ อันนี้เหมือนไข่จ้อแต่ว่าข้างในเป็นกุ้งข้าวมันอ้วนๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นอะ เช้าวันที่2นะคะอย่าตกใจกับหน้าดิฉันเหมือนจะป่วยนิดๆเพราะเมื่อวานมันเย็นมากเลยอะนมข้าวโพดหรือเปล่าไม่แน่ใจน่ากินอะของแมคโดนัลล์ Hash brown oh my god เบอร์เกอร์ อร่อยอะ ข้างในมีไข่ด้วย แล้วก็มีชีส อันนี้ออกเค็มๆนิดนึงอะเนื้อมันเค็มอะนมข้าวโพดนะฮะ โห อุ้ยนมข้าวโพดอร่อยมากเข้มข้นเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้หวานเพราะเราไม่ค่อยกินหวานไง ถ้ากักตัวเสร็จจะออกไปกินอีกข้าวเที่ยงวันที่2น่ากินมากคือมันหอมมากเลยคือชมแกะแล้วเว้ยดูเหมือนเป็นแบบมันเหมือนข้าวราดแกงบ้านเราแต่มีกุนเชียงมีไข่มีมันมีหมูอบหมูทอดมีผัดผักไม่แน่ใจซุปอะไรเราชิมซุปก่อนดีกว่าเพราะว่าซุปดูแบบน่าทานมากเลยอะ <gasps> ซุปหัวไชเท้า อันนี้จืดจังอะ ลองกินกุนเชียงก่อนดีกว่า อร่อยอะทำผักกะหล่ำนี่คล้ายๆบ้านเรานี่น้ำพริกอะไรไม่รู้ มันเหมือนเครื่องเคียงในร้านอาหารญี่ปุ่น เวลาเราไปกินแกงกะหรี่ก็จะมีผักเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย กวางตุ้งสับ อันนี้เหมือนหมูแดงบ้านเรา อร่อย ฮ่าฮ่ามื้อ3แล้วนะทุกคน ไก่นะคะ แล้วก็เอ้ย อันนี้เหมือนกระเพาะปลาผัด ผัดผัก ข้าวผัด แล้วก็กล้วย กูมึงกำลังถ่ายคอนเทนต์แล้วกูหิวมาก ขอกินคำหนึ่ง เหนียวไปนิดนึง แอบผิดหวัง เฮ้ย เพิ่งสังเกตว่าทุกมื้อที่มันข้าวราดแกงอ่ะ เขาจะใส่แบบปวยเล้งอ่ะเล็กๆอย่างเงี้ยแนบมาให้ด้วยอ่ะปวยเล้งลวกธรรมดา ที่เข้าใจว่าเป็นกระเพาะปลา มันไม่ใช่นะทุกคน มันคือฟัก เป็นฟักผัดที่แบบเปรี้ยวๆอ่ะ อ้าว อร่อย
มึงคุยใครอ่ะ
คุยกับตัวเอง วันที่3มื้อเช้านะคะ <laughs> ไม่อึเลย เบอร์เกอร์ ขนมปัง แล้วก็ชาหรือกาแฟสักอย่าง ชีส แฮม หวานหวานนิดๆแฮมแบบรสชาติของความเค็มทานได้ ดี ชาดีมาก ชาอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยน่ากิน เป็นน้ำอะไรสักอย่าง เย็นๆ ข้างล่างมีเส้นด้วยอ่ะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันรสชาติดีอ่ะ มันไม่ใช่เนื้อสัตว์อ่ะ มันเหมือนเป็นทำมาจากแป้งนะ ไม่รู้เหมือนจะเค็มนะทุกคน แต่ว่ามันไม่เค็ม ผักตุ๋น สงสัยมากว่าน้ำน่ะคืออะไร มันเย็นๆอ่ะ เพราะปกติน้ำทุกอันที่มาจะไม่ค่อยเย็น น้ำอะไรอ่ะ แต่ว่าอร่อยดี ไม่หวานเลย ชมชอบมาก วันนี้มีน้ำเต้าหู้เย็นด้วย แล้วคือวันนี้พวกออกกำลังกายเสร็จด้วย ของทอดเลยจ้า เต้าหู้พะโล้ รสชาติเหมือน ทรงเป็ดพะโล้ เหมือนกันเลย โคตรหวานเลย เรียกว่าน้ำตาลดีกว่า อย่าเรียกน้ำเต้าหู้เลย มี hash brown แสนอร่อย นมข้าวโพด แล้วก็เบอร์เกอร์ แต่วันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไข่ว่ะทุกคนดูดิ เหมือนหมูผัดเทริยากิ แล้วก็มี เต้าหู้เจ้าเก่า วันนี้อากาศไม่ค่อยสดใสเลย เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตก หมูผัดเทริยากิ อุ๊ย มันมีผัดกับอะไรก็ไม่รู้ ต้นหอมหรือเปล่า ต้นหอม ปล่อยแล้ว แล้วก็มีหัวไชเท้า คนไต้หวันก็แอบติดจืดเหมือนกันเนาะ มื้อเย็นอยากกินแบบบะหมี่อะไรเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย อยากกินมาม่ามากเลย ต้องการแบบ โซเดียม มื้อนี้ขอแบบจัดเต็ม เพราะว่ามี Uber Eats เราสั่งมาจากเซเว่นนะคะ กินไงอะเตง อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอดอะโคตรหอมเลยอะ อันนี้ฝรั่งเราสั่งมาจาก Uber Eats แล้วก็มีกาแฟ ไม่กินสาหร่ายนี่นานมาก ไก่น่ากินมากเลยค่ะดูดิ มันเหมือนผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรา อร่อยค่ะ นั่งเหมือนอาหารไทยอยู่นะเอาดีๆ มันแอบจืดอะกินฝรั่งที่นี่เรา คิดถึงพริกเกลือ มันเหมือนไส้หมูผัดหมูผัดเทอริยากินะเพราะว่ากลิ่นแบบหอมมากนี่กินแล้วเขาเลยพอหมูกินขนมปังแล้วแบบ อร่อยเด้อรีวิวข้าวกลางวันวันนี้นะคะข้าวหน้าน่องไก่ มีเต้าหู้นะคะ บวบปะ มันชอบอ่ะ เหมือนลูกชิ้นปลาทอดแต่ว่าแป้งเยอะแป้งเยอะจนรู้สึกว่านี่ลูกชิ้นปลาหรือต๊อกบกกี้นะ ไก่ดีเนาะ มีเลือดหมูมีท็อปปิ้งอยู่ข้างในดูดิน่าจะเป็นซุป something ของที่ไต้หวันอ่ะ รสชาติเหมือนกระเพาะปลาเลย เหมือนข้าวมันไก่มีกุนเชียงเหมือนเดิมผัดไอ้นี่อีกแหละมาเฟืองหนึ่งซี่ไก่แห้งผากมากสิวขึ้นแล้วก็คอแห้งตรงนี้มีหนังอาจจะมีรสชาติมากขึ้นเมื่อกี้กินแต่ตรงเนื้อเข้าไปคือน้องจืดมาก ก็ยังจืดเหมือนกัน เมื่อคืนแผ่นดินไหวด้วยทุกคนถ้าเรากินข้าวหมดก้อนนี้เราจะอิ่มไหมเนาะ คือบะจ่างแหละแค่หมูหยองกับข้าวโพดไหนชาที่ไต้หวันแก้วแรก เหมือนกินน้ำเปล่า มื้อเที่ยงวันนี้นะคะเป็นหมูสามชั้นแล้วก็ผักกานาฉ่ายแต่ว่าแอบเศร้าที่แบบเธอดูไข่เจียวที่เขาให้มาดิ สิวขึ้นเยอะมากเพราะว่ากินไอ้ผัดผักพวกเนี้ย จืด เค็มอ่ะ เค็มอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะรู้สึกว่าหมูแบบหมูนิ่มดี วันนี้ซุปดีอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเย็นชมวันนี้นะคะ229ดอลลาร์ไต้หวันสั่ง Uber Eats มา น้ำราดเนื้อมันคือรสชาติแบบไทยบ้านเราอ่ะอาหารญี่ปุ่นจะรสชาติเหมือนอาหารไทยได้ไงวะจุ้ยชิ้นใหญ่มากแม่ ผักลวก ไต้หวัน ยามเช้ามีมี่เถาชีน้ำพีช feel เหมือนแบบ กล้วยทอดบ้านเราปะ มันทอดจริงๆด้วย น่าอร่อย ข้างในเป็นแฮมเป็นไข่ คลีนที่สุดตั้งแต่กินมาแล้ว ให้ฉันได้กินอะไรกินคลีนแบบนี้บ้างเหอะ ไม่แย่นะไม่หวาน อันนี้เป็นข้าวกลางวันวันนี้นะคะอันนี้เหมือนเมนูจะวนไปคล้ายๆวันแรกเลยยังยืนยันว่าชอบน้องหอยจ้อเหมือนเดิมนะคะ มื้อเย็นเป็นไก่ย่างเฮ้ยอันนี้แอบเหมือนส้มตำไก่ย่างข้างบ้านฉันเลย คือชมเจ็บคอมากน่าจะเป็นทอนซิลอักเสบหรือเป็นอะไรสักอย่างในคอชมอะเพราะมันกินของมันนะเธอ อันนี้ก็มาเต็มรูปแบบทั้งเจ็บคอแล้วก็สิวขึ้นดูเด็สิวขึ้นกลางเหม่งเลยอะ <gasps> แอบคล้ายๆไก่เทอริยากิอะทุกคน <laughs> มีไอ้เส้นๆมาอีกแล้วไม่มีรสชาติเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันว่าคืออะไรครบ1 อาทิตย์แล้วไหวไม่ไหวพี่สาว นี่วันนี้เป็นเบอร์เกอร์ผักเปล่าๆหรอ แล้วก็มีขนมทอดๆเหมือนที่เขาเคยมีมาให้รอบหนึ่งเนี่ยเมื่อคืนสิวแตกนะคะอย่าได้ตกใจไป มายองเนสจืดๆทุกคน combination ระหว่างสิ่งที่เราไม่ชอบกิน มันกวางกับมะเขือเทศอ่ะแต่แดดออก มันไส้มันเค็มจังอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ เค็มอ่ะกลางวันมื้อนี้มีความแปลกใหม่ เป็นปลาแซลมอนนะคะทุกคนกับข้าว มีแอปเปิลแต่ว่าวันนี้เราจะเก็บมื้อนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเราสั่งราเมงมา คือถุงที่สั่งราเมงมา มัน luxury มากใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าดูนี่ เมื่อฉันหยิบอันนี้ขึ้นมาเท่านั้น พี่สาว นางเพชรเชือกฟาง เอ็นดูนะ โอ้ มีความแกะง่าย เฮ้ย มันเป็น item ที่ดีอยู่นะ อ้าวไม่แย่นะฮะ น่ากินอ่ะอุ้ยดูดิ ไม่เลวสำหรับราคานี้แต่เส้นแอบแข็งไปหน่อยอ่ะ หมูชาชู หมูแผ่นเท่าหน้าเลยอ่ะ <laughs> โคตรใหญ่ หมูดีนะฮะว่าไม่ได้ อุ้ยน่ากินอยู่เด้อว่าบาปมันแต่ก็น่าลองนะคะ เหมือนจะเป็นมะเขือปกติชมไม่กินเลยอะมากินมะเขือจริงๆคือตอนไปจีน ดี ตอนนี้ที่จินตนาการอะคือปลาสามรสเว้ยราดพริกอะ น้องไม่ใช่ปลาสามรสอะทุกคน น้องเป็นซอสที่เปรี้ยวมาก ไก่มันเปรี้ยวอะหรือมันเสียวะคือมีชาอีกแล้ว เริ่ม get แล้วว่าทำไมถึงมีชา เพราะว่าอาหารมันพอกินชาเข้าไปแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะ นางจะมีบรอกโคลี อันเนี้ยคิดว่ายังไม่ได้ชิมแต่มองดูคิดว่าน่าจะเป็นกะเพราเพราะเหมือนเป็นกะเพรามาก เป็นเส้นอูด้งว่ะแก จืดมากเลยอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ไม่อร่อยอ่ะแกงผัดผักมาเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นผักหน้าตาที่มันเปลี่ยนไปหลังจากหลายๆวันที่ผ่านมา มันคือผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะข้าวผัดปลาแซลมอน ดูปลาแซลมอนดิ มันก็มีผลไม้ให้เป็นมะเขือเทศ ที่ฉันไม่กิน ทำไมแซลมอนเค็มจังอ่ะ กินผักซะหน่อย มันเหมือนเดิม น่ามันผักกาดดองนะผมว่า เนี่ย เค็มจริง คำที่สองยิ่งเค็ม มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราสั่ง Uber Eats มาตาดา ปลาดิบ ไข่หวาน เอยอะไรเอยเซตนี้ประมาณ 260 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ เจียม ไม่ผิดหวัง ผมชอบกินไข่ปลาแซลมอนมาก ฟินอ่ะ หอยเชลล์ ค่อนข้างสดนะ โอ้ตุ๊กคี ท็อปปิ้งแน่นเวอร์ ดี วันเสาร์เงาเงาคนเดียวฝนตก นั่งซดซุปมิโซะ ฟิน แอบมีมื้อดึก <laughs> อันนี้จริงๆเป็นข้าวเย็นที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ อยู่บ้านนี่แม่ด่าแน่นอนถ้ากินข้าวบนที่นอน แต่ว่าแม่ไม่อยู่ มีผักด้วย เอาชิมผักก่อนละกัน <gasps> หล่นบนที่นอน เพราะเหตุนี้แหละเนาะเขาเลยบอกห้ามกินข้าวบนที่นอน ผักอะไรอ่ะ จุยมาก แน่นมาก เนื้อชิ้นใหญ่มาก เนื้อเหมือนแบบ ก็เหล่าเนื้อที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย อร่อยอ่ะ มื้อเช้าวันนี้นะคะเป็นตึ้งนายชานมไข่มุกอีกแล้ว เจ้าที่ไม่อร่อยแน่ๆ แล้วก็มีไอ้เจ้าบาจ่างรวมมิตรไส้อีกแหละ โคตรน่ากินเลย ชมสั่งมิสเตอร์โดนัทของไต้หวันมานะทุกคน สั่งมาเป็น brunch วันนี้เพราะรู้สึกว่าอยากกินกาแฟ ทำไมขมจังอะ ฉันน่ะชอบกินลาเต้ที่มันนมเยอะๆ ที่มันดูแบบกาแฟหรือเปล่าวะเนี่ย พันเดลิง แต่มันดูไม่ค่อยหนึบเหมือนของที่ไทยนะ อันนี้มันดูย้วยๆกว่า อะไรคือแปลว่าไม่หนึบเหมือนของที่ไทยแล้วดูย้วยๆกว่า มัฟฟิน layer เนื้อเค้ก แล้วก็ layer แบบน่าจะเป็นเนื้อชีส อันนี้เฉยๆนะ ไม่แย่ รสชาติในหัวกับรสชาติจริงมันไม่เหมือนกัน ข้าวเย็นของวันเกือบสุดท้ายนะคะ เหมือนเนื้อตุ๋นน่ะ น่ากินเหมือนเดิม อันนี้มั่นใจว่าอร่อยแน่ ไม่รู้เลยว่าคืออะไร พริกทอดหรอ พริกทอดกับเต้าหู้ทอดอยู่ด้วยกันหรอ กลิ่นดี ก็ชอบกินเนื้อตุ๋นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ โอ้โห คือเนื้อมันนุ่มมาก ผัดพริกกับ คิดว่าน่าจะเป็น ลูกชิ้นปลาทอดหรือเปล่า มันเป็นเหมือนเต้าหู้ทอดจืดๆกับพริกผัดพริกทอด หน่อไม้คนดีมีพี่เป็นแฟน เค็มล้างไต น้ำมะงุ่นหวานมาก Green tea นะคะ ลุยชา ลุยชา ออกเสียงถูกหรือเปล่า เซนวิทงคัตสึเหรอ อุ้ยเราชอบมาก เป็นไฟน่ากินมากเลยอ่ะ มันมาอร่อยอ่ะ มันเหมือนแบบมันทอดกล้วยทอดบ้านเราอ่ะ มันไม่เหมือนเป็นไฟแม็ก นี่เหรอ อร่อย ถ้าออกไปจะซื้อกินอีก ปังนะ นางมีความชุบไข่มานะ หมูมันมีความเหมือนใส่แบบใส่ซอสมายองเนสมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่แย่ เพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังกลัวมันหวาน มื้อเที่ยงนะคะ เป็น ไก่นิวออร์ลีน คิดว่าน่าจะคล้ายที่เคยกินไป ผัดเต้าหู้ อันนี้เหมือนขิงหรือหน่อไม้ มันตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ละมื้อจะกินอะไร อุ๊ย วันนี้มีลูกชิ้นด้วยอ่ะ ลูกชิ้นโคตรอร่อยอะทุกคน แป้งน้อยมากแล้วก็เนื้อแบบอุ๊ยอร่อยมาก แต่ว่าให้มาแบบเสี้ยวหนึ่งของลูกชิ้น อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหมูสามชั้นกับกาน่าฉ่ายเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มีเทมปุระมาให้ เทมปุระไม่เคยเห็นเลย อันนี้เห็นมื้อแรก มะเฟือง I love มะเฟือง ขอกินอันนึงก่อนได้ปะ <laughs> ได้เหรอวะ มะเฟืองอร่อยอะ ปลาไข่ ปลาไข่อร่อยนะ เวลากินอะไรที่ไม่ค่อยคาดหวังนะจะอร่อยตลอด อะไรก็ไม่รู้อะจะแฮกุนก็ไม่เชิง จะหอยจอก็ไม่ใช่ ลูกชิ้นปลาค่ะพี่สาว เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก อายุ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ เค็ม ต้องกินกับข้าว อุ้ยหายแล้ว